หรือยัง
ใส่เสื้ออะไรเนี่ย
หวัดดีคุณครูหรือยังอ่ะอย่ามาตลกอย่ามาตลก
เอานะ
เอ๊ะ
ใส่เสื้อเหมือนแบบกำนันน่ะ เหมือนกำนันหมู่บ้านอ่ะเออ
เป็นผู้ใหญ่บ้านปะ ปะเจ๊ ล้างรอละ
หัดรู้หัดอะไรบ้างนะ
ล้างจานรอละ
ไม่ใช่มาแขกมาหัดยกของยกอะไรบ้าง
ตามมาสิหัว
จอดตรงนี้ได้นะ
ได้
แล้วทำไมไม่เปลี่ยนเสื้อล่ะ
ก็เพิ่งกลับมาไม่นานนี่เอง
โอ้ตายแล้ว
ทุกคน มาหวัดดีผัวเขาก่อน
อีปอดอีเหี้ย
พูดเล่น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  นี่ผัว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมีเพื่อนนาง
นี่ ผัวข้า
อยู่กันกี่คนเนี่ยทำไมรองเท้าเยอะไปหมดล่ะ
10ครับ
ฮะ
10
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
แต่ละคนดูใส่เสื้อใส่ ทำอะไรแทนเธอ
มันกลับน้ำถูหลังอยู่พี่
กำลังไปหาอะไรกินครับสวัสดีครับผมเรียบร้อยนะครับ
เอาอันนี้
ไอ้บุ๊ก
ไอ้บุ๊ก อยากเป็นเหมือนไซบีเรียนไหม
มาที่เจ้าของมาก อะไรอะทำไมต้องมีปีกมีอะไรเนี่ยทำไมแต่ละคนดูเหมือนมีพิรุธมากเลยเนี่ย ฮะ
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร นวมนวม
ตาเยิ้มตาอะไรไปหมด
นวมนวมฟอร์ดนวมอยู่ไหนนวมนวมหน่อย บุ๊กกัดบุ๊กที่ซ้อมมาไงบุ๊ก
บุ๊ก ดูข้างหลังมันก่อนดิ <laughs> ทำไมหลังมันเหมือนมีน้ำร้อนลวกอะไร
ได้ มาเจ๊พร้อมแล้ว
เนี่ยพี่ขับรถ เหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยค่ะ
ขออนุญาตใช้เสียงหน่อยนะทุกคนวันนี้
อีบ้า แล้วเสื้อตัวใหญ่มาก
ใช่ เขาบังคับให้ใส่
ใจเธอเขียนอะไร อีฟอ
พูดจริงนะเนี่ย
แม่ อยู่แค่วันเดียวโอ้ยกินข้าวกินขนม อันนี้คือเรากับเธอเหรอ
ไม่
นี่คือฉันกับเธอเหรอ
ไหนรู้ไหมอันไหนอันนี้ฟอร์ดอันนี้เจ๊ ก็ดูจากตรงนี้นะครับ
อีบอลบุรีกู
กินข้าวหรือยัง
คิดถึงฉันไหม
คิดถึงมาก
นะกอดทีได้ไหม
เออช่วยด้วย
ปิดประตูเลยเดี๋ยวเพื่อนได้ยินเสียง
ช่วยด้วย
ปิดประตูเลยเดี๋ยวไม่งั้นเพื่อนได้ยินเสียง เอาละทีนี้แหละเสร็จ
สิ
นะขึ้นบนเตียงนะ เมื่อวานส่งสติ๊กเกอร์อะไรมา
ในคลิปนี้